เอาหาออกมาเลย ตั้งเลยตั้งนาเขาเลย ตั้งนาเลยเลย
ตั้งนาน
เออตั้งนาเลยตั้งนาเลย วางเลยวางเลยบ่เป็นไร
เออวางรถวางเลย
อืม
เออนั่นแหละ
วางเลยบ่เป็นไร
ตอนนี้แหละมันเรียนเรียนผมดีกัน
ออกบ่เอาถาดไปใส่มันบ่
บ่กับผ้าผ้าผ้า
อืม
นี่ค่อยยกไปจานตำส่งตำอะไร
อืม อืม บ่เป็นไรมันหลายอยู่พ่อใหญ่ หลายหลายบ่อดบ่อยาก เออบ่อดบ่อยาก อืม <laughs> อืม น่ะอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม ช้อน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 กระจานเปล่า ช้อนกระจานเปล่า เขาเขาเหลือเขาอีก ช้อนกระจานเปล่าหรอกกับเขา นากำลังจะกินข้าวนะคะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นมา กันเลยแล้ว เนี่ยเอา ลงใจดีเด้อ ลงใจดีนั่น กินน้ำไรกันเป็นท้อง
อืม <laughs>
เราอยู่บ้านไปซาคอนแบบนี้
อืม
มันจะหนักนี่
วางลงลูกวางลงเอาวางลงบองละผ้าจานละผ้า อืม
กินน้ำกันหมดแบบกลัวเลยกินน้ำกัน
ว่าบ่อยาก
เดี๋ยว
บ่อยาก
เออวางอันละผ้าอันละผ้าไปงั้น
หาก่อนว่าเด้อ
จอดอยู่แล้วนะ บอกไม่ถึงเลย ไม่ถึงนะเว้ย
น้ำทิพย์เอาเขามาอีกลูกเอาเขาไปจะทางหนุนทางหนักชัยอีก ข้าวเหนียวเขามา กับข้าวเยอะแยะ นากำลังกินข้าวนะคะ
ไหนผ้าผ้าไหนว่ามันมีหลัก มีอ่ะ พอดีแล้ว
นาคกินข้าว กินแม่เจ้ากินพร้อมเขาเลย
ว่าจะได้กินตัวนี้
กินเลย
ไม่ชอนเอามือเลยเด้อ
หาข้าวเหนียวกัน
ฮะ
หาเหนียวกัน
ก็ห่ออยู่นี่ก็เหนียวด้วยเนี่ย
นี่
ห่ออยู่นี่ก็เหนียวด้วยเนี่ย อืม หามาเพิ่มอีกก็ได้หนักกินบ่พอโอ้หนักหนักห่อเดียวก็อิ่มแล้วแหละ หนักห่อเดียวก็อิ่มละ น่ากินข้าวนะคะ
เอามาจะบีมา
อืม
นะ
ช้อนช้อนช้อนนะ
โอ้ย
นาคกำลังกินข้าวอาหารอุดมสมบูรณ์อืม อาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ นาคหกนาค
โมทนาบุญนำกันเด้อ
โมทนาบุญด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
โอ้ยยาหูแม่ครับว่ะ
สุดยอดเลยเนี่ย เต็มพิกัดเลย เขาบอกน้ำยาขนมสุดยอดเลยไหนดูสิ น้ำยาขนมจีน
กินเอาเดี๋ยวจะบ้วน
น้ำยาขนมจีนเขาบอกสุดยอดเลย
เอาต้องกิน กินได้ด้วย
นี่คือว่าหาข้าวเหนียว
คือหาข้าวเหนียวหาไป
เดินไปหาข้าวเหนียวไปได้แต่กินน้ำมันเปล่าๆหรอก ไม่ใช่แม่นก็มีได้หรอข้าวเหนียวน่ะคือจานข้าวเหนียว
เด้อพี่ปู่ย่าตายายทุกคนทุกคนกินข้าวกับลูกกับหลาน
บ้านเจ้าของบ่ได้กินแม่นมันนำอยู่เลย
มาเถอะมามามา เร็วกินกันเนี่ยมามาเมื่อมาเมื่อกันเจ้าจะไปอยู่กับผู้หญิงไหว ไปแอบไปไหนได้เนี่ย ขนาดนอนรีสอร์ทแอบรู้อยู่น่ะ มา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 ไป ไปหมดหลายคนดีเจอเสียคนเลย